สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนทองคำวันนี้นะคะ นักลงทุนที่ต้องการถือสถานะ Long Position ผู้ที่มีสถานะให้หาจังหวะขายทำกำไรตามแนวต้าน และรอเปิดสถานะเมื่อราคาอ่อนตัว เพื่อซื้อปิดตามการปรับขึ้น มี Stop Loss หากราคาต่ำกว่า 1,800 เหรียญ ส่วนนักลงทุนที่ต้องการถือสถานะ Short Position แนะนำให้ปิดสถานะหรือทำ Cut Loss จากสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากการมีการประชุมเฟด สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 1,800 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,794 เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ 1 1,820 เหรียญ ต้านที่ 2 1,830 เหรียญ แนวโน้มราคาทองคำวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นหลังจากที่ถ้อยแถลงของนายเชอโรมโพเวล ประธานเฟด ไม่มีการเร่งรีบต่อการลด QE ตามสภาพเศรษฐกิจ จึงทำให้ราคาทองคำส่วนใหญ่ทรงตัวแถว 1,800 เหรียญดีดกลับขึ้นมาได้ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เช้านี้อยู่ที่บริเวณ 92.20 จุด ด้าน SPDR ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม และโดยภาพรวมทางตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐ ส่วนใหญ่ออกมาแย่ลง แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ